สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา unbox mini tripod นะครับ mini tripod ก็คือสามขาสามขานะครับขาตั้งกล้องสามขาตัวเล็ก อันนี้ เป็นของ Ulanzi นะครับสั่งมาจาก Shopee นะครับ ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ อ่า นี้ก็มีค่าส่งอยู่ที่ยี่สิบเก้านะครับแต่ มันมีโค้ดลดตอนนั้นมันมีโค้ดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้คอยคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตกสองร้อยกว่าบาทสองร้อย เท่าไหร่ยี่สิบเก้าบาทนะครับก็ได้คืนยี่สิบก็ห้าสิบนะครับก็พอเบ็ดเสร็จประมาณนั้นนะครับ จริงๆมันมีถูกกว่านี้ครับแต่เป็นต่างประเทศแต่มันใช้โค้ดไม่ได้ก็หักลบกลบนี่ก็อันนี้มันเหมือนจะถูกกว่านะครับถ้าใครหาได้ถูกกว่าก็ลองดูนะปามามาดูกันนะครับ mini tripod อ่าเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมจะใช้ประมาณนี้นะครับแต่หัวอย่างเงี้ยมันหัวเรียบ เวลามันกางปุ๊บเนี่ยอ่ามันวางได้จริงสามขาได้จริง แต่มันไม่สามารถปรับมุมของตัวอุปกรณ์เราได้นะครับเพราะอะไรเอามาแบบนี้นะครับ แพงกว่าตัวที่เมื่อกี้ผมไปดูประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบนะครับอ่าประมาณนั้นอ่านี่เป็น mini tripod อันนี้สั่งในไทยนะครับอันที่บอกเมื่อกี้เร็วด้วยนะครับเจ้านี้สั่งไวมากเลยวันเดียวได้ละ สั่งเมื่อวานวันนี้ได้ของเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นของผู้หญิงนะครับ Ulanzi Ulanzi นะครับเออตอนแรกจะเป็นออกเป็นแท็กซี่ละอ่า Ulanzi นะครับอ่า อันนี้เปิดตาม Google ก็พูดนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาจีนมันจะออกอีกแบบนะอ่า ออกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอานี่ครับ แป๊บหนึ่งครับ อ่านะครับ กล่องก็ประมาณนี้นะครับเอาไว้ทำพวกสำหรับพวกคนทำวีลง vlog นะครับ อ่าก็ซีลมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า Ulanzi ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมีอย่างอื่นไหมไม่มีอะไรนะครับครับแกะดูกันนี่เขาซีลพลาสติกมาอีกชั้นนะ นะครับก็ห่อดีนะครับเท่านี้ ส่งไวแล้วก็แพ็กเกจอะไรก็โอเคนะครับ แกะดูกัน นะครับในกล่องก็มี รุ่นนะครับมันเป็นชื่อรุ่น W W M T ขีดศูนย์แปดนะครับ อ่า ก็จะมีตัว ไม้เซลฟี่นะครับ ไม่ใช่พูดไม่ใช่พี่พี่ mini tripod นะครับอ่าของ Ulanzi นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ แกะออกมา ตึ๊บ ตึ๊บจึ๊บ อ่า อ่าดูก่อนนะครับมีอะไรบ้างนะครับอ่ามี มี Lock Master Pan อ่ามี มีสติกเกอร์ให้มา Camera Vlog Accessory เอามาแปะอะไรเนาะ อ่า ไม่มีอะไรครับพวกนี้สติกเกอร์ธรรมดานะครับของเล่น ครับมามาพระเอกของเราบ้างนะครับปั๊บ อ่าถ้า top view นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันก่อนนะครับน้ำหนักก็ อยู่ประมาณเก้าสิบสองกรัมนะครับไม่ถึงขีดนะ ถ้าเป็นตัวเล็กอย่างนี้ อย่างนี้ก็อยู่ประมาณสี่สิบสองกรัมนะครับ อ่ามาต่างกันนะครับอันแรกก็คือขนาดนะครับแล้วก็พอมันกว้าง กลางได้กว้างกว่าเนี่ยถ้าเราไปใช้วางกับอุปกรณ์อ่าเนี่ยกว้างกว่านะครับ นะครับมันก็จะทำให้อุปกรณ์เรามั่นคงขึ้นนะครับแล้วก็อันต่อมาก็คือ ถ้าเทียบกับตัวนี้นะครับอ่า แล้วเราเลือกใช้นะครับอันนี้ถ้าถ้าพวก power bank อะไรพวก power grip ผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดอ่าตัวนี้เหมาะสำหรับบางทีเราต้องการขยับหัวอย่างเงี้ยครับเราสามารถขยับหัวได้ไหมครับ พอขยับได้ปุ๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยอ่าถ้าเหมาะสำหรับพวกคนที่ทำ vlog นะครับเอาตัวจับมือถือมาใส่ปุ๊บ อ่าแล้วบางทีจับมือถือเราก็เราก็สามารถปรับตำแหน่งได้นะครับอ่าอย่างใส่เจ้าจับมือถืออย่างเงี้ย นะครับอ่าพอเราใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราปรับตำแหน่งได้ อ่าอย่างนี้นะครับ นี่ว่าแผ่นนี้มันปรับได้นะครับแต่ผมก็ชอบดึงให้มันสุดๆเนี่ย ปึ๊บ นี่ผมคลายครับมันทำให้เราปรับตำแหน่งได้บางทีที่เรายืนเนี่ยปุ๊บมือถือเราอาจจะอย่างนี้มา ขยับได้นะครับอ่าข้อดีตรงนี้นะครับ แต่อ่าแต่ความแข็งแรงก็กลางๆนะครับมันไม่ได้แข็งแรงมากว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกตัวนี้ก็เป็นเหมือนอาจจะอลูมิเนียมนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะแข็งแรงขนาดไหนเนาะ ในสเปคด้านข้างก็ไม่ เขียนไหม ไม่ได้เขียนมานะครับว่ารับแรงได้เท่าไหร่ ดูข้างกล่องไหมเห็นไหม เนี่ยส่วนใหญ่ก็เอามามาสำหรับอย่างนี้ได้นะครับพวกเหมาะสำหรับอุปกรณ์ อ่า ถ้ามันก็จะเหมาะสำหรับเวลาที่เราตั้งเพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเราใส่ปุ๊บเราตั้งเนี่ยมันก็จะตั้งเลยถ้าบางทีมือถือไม่ได้ระดับเรานะเราก็จะปรับไม่ได้นี่ก็จะสามารถปรับก้มเงยได้ ก็ดีคนละอย่างนะเพราะราคามันก็ต่างกันสิบเท่าอ่ะ ง่ายๆนะครับแล้วก็ล็อก รุ่นนี้ก็กลางๆครับถ้ารุ่นแพงๆเนี่ย รุ่นแพงๆเนี่ยมันจะเป็นวิธีมันจะใช้วิธีกดปุ๊บแล้วขยับมันจะดีนะครับ ต้องรุ่นดีๆนะครับไอ้พวกรุ่นถูกๆที่ทำเลียนแบบเคยลองมาใช้แล้วพัง นะครับเพราะว่าพอมันไอ้เนี้ยพอถ้าเราจะปรับเนี่ยเราต้องมาคลายบางทีมันจะเสียเวลานะถ้ารุ่นแพงๆเนี่ย ดีๆมันจะกดได้เลยแต่เราอะเรางบน้อยนะครับเราก็อย่างเงี้ยตัวเป็นพันเราก็ไม่อยากใช้นะครับมาคราวนี้มานะครับอีกอันหนึ่งตัวนี้มันยืดได้นะครับ อ่า ตอนแรกนึกว่ามันยืดไม่ได้ เออดึงเลยนะครับไม่มีตัว ไม่มีตัวกดนะครับผมก็นึกว่าตอนแรกมีตัวกดไม่มีตัวกดนะครับดึงเลย ดึงก็จะยาวประมาณนี้นะครับอ่า ก็ฝ่ามือนะครับก็ยาวกว่านะครับปึ๊บขึ้นมา ประมาณ ขนาดนี้นะครับ ก็ยืดได้ก็เซลฟี่น้อยๆได้นะครับอ่าสำหรับใครที่ทำ vlog นะครับปึ๊บดึงมา อ่า ก็ถือว่าโอเคนะครับเล็กเบา ราคา กลางๆนะครับ ซื้อถูกมากต้องดูดีๆนะครับเคยซื้อลองซื้อถูกๆมา อ่าบางยี่ห้อถูกๆมาไม่ไม่ค่อยทนครับของ Ulanzi นี่ก็ถือว่าเป็นของจีนที่พอใช้ได้นะครับ อ่าใช้ได้ Andoer กับ Ulanzi เนี่ย สองอันเนี่ยที่พอใช้ได้นะครับถ้าเป็นของแท้นะครับถ้าไม่โดนเลียนแบบ ก็บางเจ้าเวลาสั่งในเน็ตเนี่ยใน Shopee ผมก็เคยเจอนะครับ พิมพ์อย่างสมมติ ในในรูปมันเขียน Andoer แต่พอส่งมาก็ไม่เป็น Andoer นะครับไม่มีไม่มีสัญลักษณ์เขียนไว้ ก็ไม่รู้เป็นเอาของเลียนแบบมาให้เราเปล่าเคยเจอบางเจ้านะครับอ่า แต่นี่ก็มีตาสัญลักษณ์เรียบร้อยนะครับผมไม่น่าปลอมนะครับก็ จบนะครับสำหรับการ unbox ตัว เขาเรียกอะไรนะ mini tripod นะครับหรือ ต้องอ่า แต่ในข้างกล่องจะเขียน MT ศูนย์ แปด Extension Tripod นะครับของ Ulanzi นะครับจาก Shopee นะครับสองร้อยห้าสิบ ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทอ่าแล้วอีกทีนะครับแล้วก็แต่อันนี้ใช้โปรโมชั่นได้ coin คืนห้าสิบนะครับ <coughs> ขอโทษอภัยนะครับ อ่าก็ลองไปหาได้นะครับสำหรับคนที่ชอบเอามือถือถ่าย vlog ถ่ายอ่าผมว่าเหมาะสำหรับตั้งมือถือตั้งอะไรมากกว่านะครับพวก GoPro อะไรก็ได้นะครับอ่าแต่พวกตั้งกล้องตั้งอะไรเนี่ยผมก็ว่ายัง อาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะกล้องมันหนักนะแต่ถ้าตั้งแบบกล้องพวก mirrorless เบาๆเนี่ยพอจะได้อยู่นะครับ เรื่องตัวใหญ่ก็เราอาจจะลำบากนิดนึงอ่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้สวัสดีครับ